สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับน้องๆเข้าสู่รายการ Miracles are All Around ซึ่งแปลว่าความอัศจรรย์อยู่รอบตัวเราค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าสัตว์ตัวไหนเอ่ยร้องว่า ใช่แล้วล่ะค่ะ และสัปดาห์นี้เราก็จะคุยกันเรื่องวัวนั่นเองอะค่ะ พี่คาเรนเชื่อว่าเด็กๆทุกคนก็ดื่มนมกันเป็นประจำอยู่แล้ว แต่จะรู้ถึงประวัติน่ารักน่ารักที่เกี่ยวกับนมและวัวมากแค่ไหน ต้องไปทดสอบกันดูอะค่ะ พร้อมหรือยังคะ อ๋อ พี่คาเรนลืมบอกไปค่ะว่าจะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ งั้นไปดูกันเลยค่ะ วัวภาษาอังกฤษเรียกว่า cow และโคนมเรียกว่า dairy cow เด็กๆเคยรู้ไหมคะ ว่าหลังจากที่เรากินอาหารเผ็ดๆ เราสามารถดื่มนมแก้เผ็ดได้ค่ะ Drinking milk helps to cool down your mouth after you eat spicy food.
Drinking milk helps to cool down your mouth after eating spicy food.
In the past, a farmer was able to milk 6 cows per hour because there were no milking machines.
In the past, a farmer was able to milk only 6 cows per hour because there were no milking machines. สมัยก่อนตอนที่ยังไม่มีเครื่องรีดนม ชาวนาสามารถรีดนมโคแค่ 6 ตัวต่อชั่วโมง
Today, farmers use milking machines to milk 100 cows per hour.
Today, farmers use machines to milk 100 cows per hour. สมัยนี้เครื่องรีดนมสามารถรีดนมโค100 ตัวต่อชั่วโมงค่ะ
น้องๆอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะคำว่า milk หมายถึงนมไม่ใช่เหรอคะ แล้วทำไมพี่คาเรนก็ใช้คำเดียวกันตอนที่พูดถึงการรีดนมล่ะ ก็เพราะว่า milk ภาษาอังกฤษเป็นได้ทั้งคำนามและก็คำกริยาค่ะ milk ที่เป็น noun หรือคำนามเนี่ยนะคะ ก็หมายถึงนมที่เราดื่มกันเนี่ยแหละค่ะ ประโยคตัวอย่างก็คือ I drink a glass of milk every day แต่ถ้าเป็นคำกริยาหรือ verb ก็จะเป็น to milk ซึ่งแปลว่าการรีดนมนั่นเองค่ะ ประโยคตัวอย่างก็คือ I was milking a cow today and all of a sudden it kicked me.
เด็กๆรู้ไหมคะว่าสถิติของประเทศสหรัฐอเมริกา บอกว่าโคนม1ตัวสามารถให้นม 22 ลิตรต่อวัน แล้วถ้ากล่องนม1กล่องบรรจุนม 250 มิลลิลิตร โคนมตัวหนึ่งจะให้ปริมาณนมได้สำหรับกี่กล่องคะ เรามาคิดด้วยกันดีกว่าค่ะ There are 1,000 milliliters in 1 liter. Therefore, 1,000 times 22 equals 22,000 milliliters. Now we divide 22,000 milliliters by 250 milliliters. So, 22,000 divided by 250 equals 88. The result is 88 milk cartons.
โอ้โห
โคนมเพียงตัวหนึ่งให้นมตั้ง 88 กล่องแน่ เยอะมากเลยนะคะ ทำให้เห็นว่าแม่วัวไม่เพียงแค่ให้น้ำนมลูกของมันอย่างเดียว แต่ยังให้น้ำนมกับคนได้ด้วยค่ะ ในพระคัมภีร์ได้บอกว่า การให้เป็นเหตุให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับ เพราะฉะนั้นเรามาเป็นคนใจกว้างกันดีกว่า พี่คาเรนเชื่อว่า เมื่อน้องๆเป็นคนที่รู้จักให้และรู้จักแบ่งปัน น้องๆก็จะรู้สึกดีและมีความสุขมาก คงเหมือนแม่วัวที่เห็นลูกวัวกับเด็กตัวน้อยๆ เจริญเติบโตด้วยน้ำนมอันแสนมีประโยชน์ของมันค่ะ คำถามสำหรับสัปดาห์นี้คือ คนสามารถดื่มน้ำนมของสัตว์ชนิดไหนอีกคะ ระหว่างข้อ A อูฐ ข้อ B กวาง ข้อ C จามรี ข้อ D สัตว์ทั้ง 3 ชนิดนี้
อย่าลืมโพสต์คำตอบมาใน Facebook นะคะ 3 คำตอบแรกได้รับรางวัลแน่นอนค่ะ และพบกันใหม่กับรายการ Miracles are All Around สัปดาห์หน้านะคะ เพราะความอัศจรรย์อยู่รอบตัวเราค่ะ